หม่อมหลวงเงียบเนี่ยคือชอบทำอาหารก็ไปอยู่ในเรื่องของอาหารทั้งหมดเลยทำทั้งอาหารไทยอาหารยุโรปจะเก่งเรื่องพวกซุปซุปไทยซุปเทศเอ่ออะไรประมาณนี้แล้วก็
เออ อ๋อถึงได้ทำน้ำสต๊อกทำอะไรต่าง
ใช่ยังไม่ได้ทำซอสตอนนั้นก็จนกระทั่งเอ่อลาทุนลามาแต่งงานแต่งงานก็มาแต่งกับทางบุญนาคเหมือนกัน
ๆอ่ะ
<laughs> วนอยู่ที่บุญนาค
มันวนอยู่บนนาคนี่แหละเออ
ออกมาแต่งกับทางบุญนาคทางชายบุญนาค
อืม
ลูกชมบุญนาค
ฮะ
ก็ได้ที่ที่วัดอนงคาราม นะครับที่ที่วัดอนงติดติดกับวัดอนงเลย
อ๋อ เออ
นะฮะแล้วก็อยู่กันที่นั่นอ่ะจนกระทั่ง
รั้วเดียวกันกับวัดอนงอ่ะ
จนกระทั่งสามีเสีย
เออ
นะครับก็ก็ ลุกขึ้นมาทำกิจการในสิ่งที่เป็นถนัดก็คือทำซอสไก่งวง
อ๋อ
เป็นสูตรของตัวเองคือจริงๆเรียกว่าเป็นวูสเตอร์ซอสอาจารย์เป็นเหมือนเหมือนของซอสเปรี้ยวอย่างฝรั่งแต่ว่าอันเนี้ย
อืม ซอสเปรี้ยวแบบฝรั่งนั่นแหละสมัยก่อนเราต้องซื้อ
แต่เนี้ย
วูสเตอร์ซอสมาจากอังกฤษ
จาก ต่างประเทศอังกฤษครับแต่อันเนี้ยคือใช้ภูมิปัญญาให้อาจารย์เรียนก็คือใช้ภูมิปัญญาในการปรุงใช้เครื่องสมุนไพรแล้วก็แต่งกลิ่นรสออกมาจนเหมือนวูสเตอร์ซอสจริงๆ
เออ อืม อ่ะเราเข้าไปดู
โอเคเรียนเชิญครับอันนี้เดี๋ยวให้น้องน้องสาวพาชมกระบวนการ
อ่ะ ฮะ คุณวิชุลดาชมเลยอ่ะคุณวิชุลดาก่อนเริ่มต้นอะไรมั่ง
เริ่มต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องหมักเครื่องเทศนะคะ
ห้องหมักเครื่องเทศอ่ะมาดูห้องหมักเครื่องเทศอ่ะท่านผู้ชมครับหอมตลบอบอวนมากเลยนะฮะเครื่องเทศต่างๆเนี่ยดูสิ พริกไทยเหรอ
ชะเอมจ้ะ
ชะเอมนี่
พริกไทยดำ
พริกไทยดำโอ้โหบดบดกันอุตลุดหมดนะฮะพริกไทยดำ
เป็นดอกจันค่ะ
โอ้โหเยอะขนาดนี้ใช่เหรอ ดอกจันเอาแค่นี้ก่อนไม่ต้องเครื่องปรุงเขาเยอะกันนี้เดี๋ยวรู้สูตรเขาหมด เอาแค่นี้เป็นความลับ อ่ะจากนั้นเขาก็จะ
ผสมนะคะ
ผสม รอจังหวะเนี่ยเห็นไหมจะเห็นเป็นชั้นชั้นชั้นของเครื่องผสมทั้งหมดนะฮะแล้วก็วางทิ้งไว้งั้นแหละเออเดี๋ยวเขาเข้ากันเองนะฮะอ่ะ
แล้วทีนี้ก็ไป ไปหมักนำไปหมักใส่ขวดโหล
ไป
โอ้โหตายแล้วถ้ามันถ้ามันคุณทูลหัว อุตสาหกรรมในครัวเรือนจริงๆ
อันนี้เราก็จะเอาแต่ละกระปุกอะค่ะ มาหมักลงไปในขวดโหลพร้อมกับน้ำส้มสายชู
อืม
อันนี้ก็คือน้ำส้มสายชูหมัก
ทำเองเหมือนกันทุกอย่างทำเองหมดนะฮะ
นะคะ ใช่แล้วก็จะจดเอาไว้นะคะ
เออสิบวันที่สิบเก้าเดือนสี่ปีหกเจ็ดนี่
ใช่
นะครับนี่
สูตรเราก็จะเขียนไว้เลยนะคะ ว่าสูตรไหน คนหมักเขาจะทราบนะคะ
อ๋อฮะ นี่หมักอย่างนี้เลยเหรอเรียงกันอย่างนี้เลย
ก็จะเป็นโหลโหล ใช่ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมดู แล้วทำไมเราใช้ อย่างอื่นไม่ได้ต้องใช้ไอ้โหลแก้วอย่างเงี้ย
คือ คือน้ำส้มสายชูเนี่ยมันแรงมากนะคะ
อ๋อเข้าใจมันกัดทุกอย่างหมด
ใช่ ผลิตภัณฑ์ที่เอามาใส่เนี่ยต้องต้องเป็นแก้วค่ะ
แก้วเท่านั้น
ทีเนี้ยทีนี้ฝาเนี่ยก็ต้องระวัง เพราะมันจะแตก เราก็เลยต้องห่อแบบนี้
ละเอียดมากเลยท่านผู้ชมครับ กลิ่นซอสเปิดออกมาเมื่อกี้กลิ่นซอสตลบออกมาขนาดใส่แมสกันนะ อันนี้เขาก็จะรู้ใช่ไหมฮะว่าเอ่ออันไหนหมักนานแค่ไหนโดยประมาณนี่
ใช่ ใช่ เออโดยประมาณนี้ก็คือหมักสองอาทิตย์นะคะ
น้อยสุดคือสองอาทิตย์
น้อยสุดคือสองอาทิตย์ค่ะ
นานสุด
นานสุดก็แล้วแต่คือแต่ถ้าเกิดว่าสองอาทิตย์ไปแล้วเนี่ยใช้ได้หมด
อ๋อโอเค
ค่ะ ค่ะ
สองอาทิตย์แล้วก็รับประทานได้เลย
ใช่นำไปห้องต้มเลย
อ๋อกรองเอาเครื่องเทศออก
ใช่ ค่ะพอพอเดือดนะคะอะไรเสร็จเราก็จะเอาหม้อซ้ายอะค่ะ
นี่ อ่า
ลงมาใส่แล้วผสมกันแล้วพอเสร็จแล้วจากหม้อนี้ก็ไปหม้อนู้น
แล้วจากนี้ก็มากรองในผ้าขาวอีกครั้งห่นึ่งอีก
มีผ้าผ้าผ้ากรองสีขาวใช ใช่ค่ะ
โอ้กรองสองครั้งสามครั้งเลยนะเออ
กรองใช่ใช่ พอจากตรงนู้นเสร็จเราก็ ได้ที่นะคะเราก็ส่งเข้าท่อเลยค่ะไปไปห้องกรองนะคะ
อ๋อส่งดิท่านผู้ชมครับมีปั๊มดูดนะครับเข้าท่อไปอีกห้องหนึ่งเลย หลังจากที่ผ่านกระบวนการต้มเมื่อสักครู่นี้แล้วครับต้มกรองอะไรสารพัดเมื่อกี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ส่งผ่านนะครับดูดออกมานะครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็มีการกรอกนะครับอันนี้ก็ยังเป็นงานหัตถกรรมอยู่เลยนะเพราะว่าเป็นงานในครอบครัวจริงๆบรรจุมือ นะครับไม่ได้ทำทุกวันทำเป็นล็อตล็อตล็อตอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมอยากจะชิมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้โทรมาสั่งซื้อติดต่อกันเองเลยนะครับปิดฝาขวดตรงนี้ ส่งไปทำความสะอาดล้างตรงนี้เสร็จแล้วขึ้นมาเช็ดแห้งแล้วก็ นำมารอไว้ตรงนี้จากนั้นก็บรรจุนะครับโหลหนึ่งนะครับในเข่งนะครับแบบนี้อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยฮะนี่ก็คือการติดสลากพอเป่าเสร็จไอ้พลาสติกนี้จะหดตัวลงแล้วก็ติดตรึงอยู่กับแน่นอยู่กับขวดนะฮะเราเรียกว่าเป็นฟิล์มหด เราเรียกว่าตราไก่งวงนานๆเราจะเจอ ผลิตภัณฑ์แบบนี้ที่ทำในระบบครอบครัวแต่ว่ามาตรฐานเป็นแบบอุตสาหกรรมเราเรียกว่าซอสวูสเตอร์
ค่ะ
ก็คือซอสไก่งวงนะครับ สูตรของราชสกุลทินกร แล้วก็มาจากวังบางขุนพรหมเลยนะครับอันนี้